สวัสดีครับ ผมเอ็มธนูทองนะครับ ตามคำเรียกร้องนะครับสำหรับเพื่อนๆที่แบบว่าขอกันมาว่า อยากให้ผมทำคลิปคันนี้นะครับ เป็นการแปลงหน้ารถ DMAX 07 เป็นหน้า 2020 แบบครบถ้วนหรือทั้งหัวนะครับ ก็รายละเอียดวันนี้ครับ เรามาดูกัน ดูด้านหน้าไปก่อนนะครับ แล้วก็ดูด้านข้างครับ นับถือใจมากครับกับอู่สีอู่นี้นะครับ ก็คือลูกค้าเนี่ย แปลงที่ผมไปเป็นสภาพงานดิบ แล้วก็มาให้อู่สีเนี่ยจัดการบิ้วใหม่นะครับ จากคลิปที่แล้วหรือว่ารูปที่แล้วที่เราเห็นกันนะครับรถคันนี้เป็นสีขาว ตอนนี้แปลงเป็นสีส้ม เดี๋ยวเรามาดูจุดยึดนะครับ ก็คือลูกค้าคนไหนที่สนใจอยากทำสเต็ปนี้ ไม่จำเป็นต้องซื้อสินค้าที่ผมครบทุกชิ้นนะครับ หลักๆเลยนะครับ จุดขายผมคืออะแดปเตอร์นะครับ ชิ้นนี้นะครับ แล้วก็แก้มฉีด คือเป็นแก้มที่แปลงตรงรุ่นสำหรับตัวรถ DMAX 07 ถึง DMAX 2011 นะครับ เข้ากับหน้ารถเป็นของ 2020 นะครับ สำหรับอู่ต่างจังหวัดนะครับ ก็สนใจสอบถามได้นะครับ ผมจะบอกทุกๆอย่างนะครับ บอกทุกๆขั้นตอนในการทำเพื่อให้เพื่อนๆเนี่ยครับ ทำการติดตั้งได้ง่ายที่สุดนะครับ ก็เดี๋ยวรายละเอียดเรื่องการทำงานหรือรายละเอียดการติดตั้งเนี่ยสนใจจริงๆ โทรมาคุยกันนะครับ มีราคาอู่ให้ แล้วตอนนี้เราก็มี ไม่ได้มีแค่ชุดแปลงหน้านะครับ เราก็จะมีเป็นชุดเบ้าไฟท้ายนะครับ เดี๋ยวเราเดินไปดูตรงนู้นกันชุดเบ้าไฟท้ายกันด้านหลังครับไปเดินตามมา สำหรับอันนี้นะครับ มันอาจจะดูไม่สนิทเพราะว่าเราทำการแปลงเบ้าไฟท้ายเสร็จแล้ว แต่ยังไม่ทำสี เพราะว่าเพื่อจะให้เพื่อนๆรู้ว่าการยึดตะเข็บเป็นแบบไหนนะครับ ชิ้นงานก็คือจะมีเบ้าไฟท้ายให้เข้ากับแบบเดิมนะครับ อันนี้คือเรายอมไม่ทำสีเพื่อให้เพื่อนๆเห็นรายละเอียดว่าตัดพับเว้าตรงไหน ตรงไหนควรตัดตรงไหนไม่ควรตัดนะครับ เบ้าไฟท้ายตัวนี้นะครับทำมาเพื่อใส่กับรถ All New DMAX 2012 เป็นต้นไปถึง 2019 สำหรับใส่ไฟท้าย 2020 ซื้อชุดนี้ไปใส่จบเลยนะครับ แผ่นปั๊มเบ้าไฟท้ายคู่นี้ราคาขายที่คู่ละ 3,500 บาท ก็สำหรับอู่ก็มีราคาพิเศษให้นะครับ ยังไงก็อย่าลืมฝากติดตามผลงานร้านเอ็มธนูทองนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจรายละเอียดนะครับ โทรมาเลย 0863740324 นะครับ เบอร์ของผมส่วนตัวเลยครับ ยังไงก็อย่าลืมนะครับฝากติดตามเพจร้านเอ็มธนูทองนะครับเอ็มธนูทองศูนย์กระจายสินค้า Facebook ส่วนตัวนะครับเอ็มธนูทอง ขอบคุณครับสวัสดีครับ